สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lunee channel ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆ จัดมุมห้องรับแขกใหม่นะคะ จากแจกันดอกไม้ทรงเตี้ย ที่ไม่สูงมาก ชุดนี้ค่ะ เปลี่ยนจากที่ไม่สูง มาเป็นทรงสูงเด่น ไม่กินพื้นที่ไม่เกะกะ ในห้องรับแขก มาดูกันค่ะว่าจะใช้วิธีไหนนะคะ ไปงานเวดดิ้งไปเห็นเขามีเสาไม้สีขาว วางตามมุมต่างๆ วางตามจุดต่างๆ แล้วก็เอา ดอกไม้ ไปวาง บนเสาอีกทีหนึ่งก็เก๋ดี ก็เลยได้ไอเดียมาเปลี่ยนมุมนี้ค่ะ แจกันชุดนี้ มาดูนะคะ เสาโรมันค่ะ เราจะเปลี่ยนดอกไม้ โอเค ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ได้ แจกันทรงสูง วางข้างโซฟาห้องรับแขก หรือเพื่อนๆจะใช้ที่เป็นโต๊ะเล็กตัวเตี้ยรูปทรงต่างๆ ก็ แบบนั้นก็ใช้ได้ พอวางสูงแบบนี้แล้วก็ทำให้เวลานั่งบนโซฟาก็ทำให้ไม่รู้สึก อึดอัด จะทำความสะอาดบ้านก็ง่าย ไม่ต้องระวังยาก เพื่อเป็นไอเดียแต่งบ้านสำหรับท่านที่กำลังคิดหาวิธีแก้ไขว่ามีแจกันดอกไม้ทรงเตี้ยแล้วจะทำยังไงให้เป็นทรงสูง พอเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกโล่งเหมือนกันนะคะ เวลานั่งข้างโซฟา ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศของบ้านได้จริงๆค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกแนวทางเป็นอีกไอเดียหนึ่งค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศของบ้านให้เรา เปลี่ยนบรรยากาศของบ้านเพิ่มความสุขเข้ามาในชีวิตค่ะเพื่อนๆ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Lunee channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ